สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่าย <coughs> ที่นี่ วัดไผ่ วัดไผ่นกเขาครับ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา นี่คือบรรยากาศสดๆครับ ร้อนๆเลยครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ งานวันนี้งานบรรจุอัฐิครับ ฉายในวัด ทีมงานก็ติดตั้งอุปกรณ์ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศร้อนครับ ภาพเสียงเป็นไงบ้างครับ ชัดเจนดีไหมครับ ตอนนี้บรรยากาศร้อนครับ ถ้ามันตัดไปก็แปลว่าโทรศัพท์ร้อนนะครับ ดูแดดสิครับ ตอนนี้ช่วงเช็คอุปกรณ์ครับ อันไหนเสียก็เปลี่ยนครับ ตอนนี้ติดตั้งเสียงกลางฝั่งซ้าย หาลมดูก่อนครับ มันร้อน ตอนนี้จอ 26 เมตรครับ ขอบคุณครับท่านเสือ อากาศร้อนมากครับ ไม่รู้โทรศัพท์จะทนได้ นานไหมกว่ามันแห้งแล้วก็มันจะดับไปนะครับ พาชมบรรยากาศ หลังตู้ครับ หลังตู้หลังจอ ทุ่งดอกไม้ครับ ที่นี้ห้วยแถลงนะครับห้วยแถลง จอที่หันแบบนี้คือหันไปบ้านเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ลงจอใหญ่สุดครับ เจอพื้นปูนไป ร้อนนะครับทีมงาน ใครต่อใครต่อ ใครต่อผิด
เสียพงต่อ
ฮะ
เสียพงต่อ
ใครนะ
ดูเคยดูโป๊ะชึงเลยติดโป๊ะชึง
มันเป็นยังไง ติดทุกหลอด มาดูเสียงกลางฝั่งซ้ายนะครับ พื้นที่ไม่พอครับต้องวาง ยื่นออกไปนิดหน่อยครับ นี่ฮะ สมพรสิงห์ค่ะ ขอบคุณครับสำหรับดาว50ดวง นี่พี่รุธเช็ค บอย เนี่ยครับกำลังเปลี่ยน สะเทือนหมู่บ้านแน่นอนวันนี้ครับ หมู่บ้านใหญ่ครับอันนี้บ้านไผ่นกเขา นี่ครับเสียงกลาง ติดหลังคาครับ คือต้องวางแนวนี้ นะครับ สะเทือนหลังคาห้องน้ำแน่นอนครับ เพราะห้องน้ำอยู่หลังเครื่องใช้ เนี่ยครับ ความเวทีลำดวนชัดเจนขอบคุณครับ ร้อนจริงๆครับ นี่ครับดู ระยะหลังคาครับกับเสียงกลางกับตู้เบส ยัดเต็มที่ครับ ครับผมใกล้บ้านผมเลยครับ บ้านผมอยู่ในเมืองครับ ในเมืองโคราช ไม่ไกลครับใกล้ๆ ก็เลย มาถึงเร็วครับ คืนนี้เราชมป้ายนะครับป้ายเอฟสัน